ທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ຜູ້ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມຄລິບບ່າວຄອນວັນພາລຸຍ. ຫຼັງຈາກຫຼິ້ນປີໃໝ່ ຫຼືວ່າສົງການແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຄືເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ ມາເຂົ້າປ່າຫາຢູ່ຫາກິນ. ເຮົາມາຄັ້ງນີ້ກະມາດ້ວຍກັນນີ້ກະສາມຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະມີບ່າວເພັດ ແລ້ວກະມີໝູ່ບ່າວເພັດອີກຜູ້ໜຶ່ງ ຈັກຊື່ແນວໃດ ຈັກໜ້ອຍເຮົາຊິໄປຕິດຕາມຖາມເບິ່ງເພິ່ນນະ ທາງທີມງານເຮົາກໍໄດ້. ແຕ່ວ່າເຮົາມານີ້ເຮົາກະຊິໄດ້ໄປນອນຢູ່ແຄມຫ້ວຍ ເພາະວ່າໄມ້ຫັກທັບທາງ ເຮົາໄປບໍ່ໄດ້. ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ຈອດລົດໄວ້ນີ້ ແລ້ວເຮົາກະຊິໄດ້ຂົນເຄື່ອງຂົນຂອງໄປພຸ້ນເລີຍ ເພາະວ່າທາງເຂົາບ່າວເພັດ ແລ້ວກະພ້ອມດ້ວຍທີມງານເຮົາກະໄປກ່ອນແລ້ວ ແຖວນີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກະຊິວ່າໄປເລາະລັດແລງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປຕິດຕາມໄດ້ນຳກັນວ່າເຮົາຊິໝານຫຼືບໍ່ມາແຖວນີ້. ມາຮອດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ລໍຊ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາລັດແລງເລີຍ ເພາະວ່າໄກ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຮອຍສະເຕັມແຖວນີ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ຂ້ອຍກໍໄດ້ຍິງນົກພີ່ນ້ອງເອີຍ <coughs> ຕົກແລ້ວນົກກໍໄດ້ ເກັບນຳກັນເລີຍ. ຖືກ ນົກກະໂຕງໂຄກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາງມັນຍາວຢູ່ ຫາງໄດ້ນົກຕົວໜຶ່ງ. ໄປລຸ້ນລັດແລງນຳກັນຕໍ່ອີກເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຂ້ອຍຍິງຕົກມັນຕົວໜຶ່ງ ນົກອັນນະ. ໂອ້ ໂລຍຕົວນັ້ນ ມານີ້ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາແລ້ວ ນົກອັນເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ນົກກະໂຕງໂຄກຄືເກົ່າ. ເອົາໄດ້ສອງໂຕເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳໆແລ້ວ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຫາຍິງເລາະມືກ່ອນບັດນີ້ ເພາະມັນຄ່ຳແລ້ວນະ. ຂ້ອຍກໍເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຮອດແລ້ວກໍລຸຍໂລດ. ລຸ້ນໄປຕໍ່ນຳກັນ ຕອນນີ້ຫາບ່ອນວ່າເຮົາຊິພົບພໍ້ຫຍັງແດ່. ຕອນນີ້ໄກ່ກຳລັງຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ตอนนี้ค่อยก็ได้มาฮอดที่พักแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่งทางทีมงานเขาก็มาครบหมดแล้วนี่ ทางเพิ่นเราเพชรเพิ่นได้เพิ่นนี่
ฮะ
ได้เพิ่นจ้ะนะ
โอ้ได้นกตัวนึงคอยนะได้อันนี้นี่แนวกินแล้วนี่
ป่า
ทางทีมงานได้
โอ้
สะป่าเลาะสะกระดังโนเห็น
ผักตะเปะ
ปลาหลาย
สะปลาแน่
หยอดโจะๆทั้งหมดอันนี้
ทางเพชรเพิ่นก็ได้นกตัวหนึง ทางทีมงานเนาะเฮ็ดอยู่โกกินอยู่พี่น้องเอ้ยเข้าทะละนึงอยู่ มามืดแต่ละคนเนาะ
เข้ากะหากมาตอนค่ำนี่
เฮานี่เฮาก็จะได้หาให้อยู่เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ นี่นกคอยได้สองตัว ทางประเภทเพิ่นก็ตัวหนึง
นกตรงโคก
เฮาก็จะได้
นกตรงเขียว
ลกขนนกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเฮ็ดกินปลานี่มื้อนี้เนาะ
เออ
ปลาซิวปลานั่นหลายเนาะ
ปลากั้งก็มีได้
มื้ออื่นได้หาชาปลาในมื้ออื่นตอนเที่ยงเนาะ
ว่า
ทางทีมงานเนาะก็แกงปลาอยู่พี่น้องเอ้ย
ปัดเตะ
โอ้กินชีมือเชฟพลานได้มื้อนี้
อ่อนอ่อนอ่อน แม่ง แมงอีกระฮ้องกลางคืน
เอาแบบจวดๆเลยเนาะ จวดอยู่บ่
ไปบ่
พอแล้วก็
ไปเนาะ
นกที่เฮาหามาได้ก็ ปิ้งชำลาไว้พี่น้องเอ้ย บางทีก็
เมื่อได้ขวัญได้
ได้กินมื้ออื่นบางทีก็ไว้มื้อตอนเขานะ
เวลาข้ามเช้า
อ้าว
นกนี่ก็เฮาปิ้งไว้มันยังบ่เน่า เฮาก็ได้นก3ตัว
รักษาหมอเท่าชีวิตเดี๋ยวบัดนี้
เอ็ดความไปเลย
เฮ็ดความเอามาล้างใหม่แกงไหมบ่
เออ ล้างไม้แกงไม้
หมอก็หมอเนี่ยเพาะในพานคนวันพลุยพี่น้อง
เออ
หูก็ไม่มี <laughs> หมอคนไปป่านั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ผักลงไป เห็นแต่ผักเด้อบัดนี้ แต่ละนัวขนาดเนาะ
คอมเมนต์ FC กะคอมเมนต์คลิป
แกงปลาใช่บักตะเปะพี่น้องเอ้ยพวก คอนตวดๆอยู่หมอก็ นะแกงปลาเฮาก็สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วนะ
แกงปลาใช่บักตะเปะมาชิมมึงดิ
ชุดเย็กดูแล้ว ชุดขี้ชุดตดเลย
วะ
ขมอำลำเนาะ
อำลำอำลำ
ขมพี่อ่ะ
เรียบร้อยแกงป่าไป
มาเด้อพี่น้องทุกคนมีความน้องกัน
ผักน้ำนี่คักเนาะ
มามาครับมา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวป่า กินข้าวป่าได้เหมือนกัน
อากาศก็หนาวเนาะมื้อนี้เนาะ กินข้าวอันกินข้างๆตะไฟเลยกินข้าวก็ได้
หนาวหนาวจนเฮือแต้เฮือแต้
ประเภท หนาวเลย
หนาวเนาะ
หนาว
แต่ กินข้าวอิ่มนี่คือสิได้ลงหาอาบน้ำนะมันหนาวแห้ง
หนาวแห้ง
อำลำคักเนาะ
ผมเพีย
ปลาบ่ เป็นหวัดเลยบ่ล่ะ กินไปกินไปขมเนาะ
อิ่มจนแห้งขม ปลานั่น จะว่าคือปลานั่นก็ลืม ปลานั่นก็จะว่าลืม
ปลามือกำพืชมันอยู่ในกระป๋อง
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ทีมงานเขาก็หากลางมุ้งกลาง ผ้าหาบ่อยู่บ่นอนพี่น้องเอ้ยผู้ ทางบ่เพชรเพิ่นก็ได้ มามื้อแรก แหกหมาน พอได้อยู่ได้กินโอ้ ทางบ่กุ้งเพิ่นก็
สบายได้ปนอนกันได้
นอนอูเปได้เพิ่น
ผูกเปและกลางมุ้งกวบแล้วได้นี่
<laughs>
นอนเลยได้นี่
หาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามนะครับชม คลิปบ่าวคอนวันพาลุย แล้วก็ฝากติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ